บทเรียนออนไลน์ เรื่องสินทรัพย์ หนี้สิน และส่วนของเจ้าของ วิชาบัญชีเบื้องต้น ในการเรียนวิชาบัญชีเบื้องต้น นักเรียนทุกคนจำเป็นต้องแยกประเภท สินทรัพย์ หนี้สิน และส่วนของเจ้าของให้ได้โดยมีรายละเอียด ดังนี้ สินทรัพย์ หมายถึงทรัพยากรที่อยู่ในการควบคุมของกิจการ ทรัพยากรดังกล่าวเป็นผลการดำเนินงานในอดีต ซึ่งคาดการณ์ว่าจะได้รับประโยชน์ในเชิงเศรษฐกิจของกิจการ และสินทรัพย์มีความเป็นไปได้ที่ค่อนข้างแน่นอนของกิจการเกี่ยวกับประโยชน์ทางเชิงเศรษฐกิจของกิจการ สินทรัพย์แบ่งออกเป็น 2 ประเภท นั่นก็คือ สินทรัพย์หมุนเวียน และสินทรัพย์ไม่หมุนเวียน สินทรัพย์ที่จัดเป็นสินทรัพย์หมุนเวียน นั่นก็คือ สินทรัพย์นั้นเป็นเงินสดหรือรายการเทียบเท่าเงินสด สินทรัพย์ที่คาดว่าอยู่กับกิจการนั้นภายในระยะเวลา 1 ปี หรือ 12 เดือน และกิจการมีสินทรัพย์นั้นโดยวัตถุเบื้องต้นไว้ก็คือเพื่อค้า อย่างเช่น เงินสด วัสดุสำนักงาน ตั๋วเงินรับ เงินฝากธนาคาร และลูกหนี้ เป็นต้น สินทรัพย์ไม่หมุนเวียน คือสินทรัพย์ที่อยู่กับกิจการนานเกินกว่า 1 ปี หรืออยู่อย่างระยะยาว หรือมีเวลาใช้เกินกว่า 1 ปี ที่อยู่ภายในกิจการ ส่วนใหญ่จะได้แก่ที่ดิน อาคาร อุปกรณ์ เครื่องจักร เงินลงทุนระยะยาว รวมถึงลิขสิทธิ์ สิทธิบัตร เป็นต้น หนี้สิน ภาระผูกพันในปัจจุบันของกิจการ โดยภาระผูกพันดังกล่าวเป็นผลของเหตุการณ์ในอดีต ซึ่งการชำระภาระผูกพันนั้น คาดว่าจะส่งผลให้กิจการสูญเสียทรัพยากรเชิงเศรษฐกิจ แบ่งออกได้ 2 ประเภท นั่นก็คือ หนี้สินหมุนเวียน และหนี้สินไม่หมุนเวียนในกิจการ หนี้สินหมุนเวียน คือหนี้สินที่กิจการคาดว่าจะชำระคืน ภายในรอบระยะเวลาตามดำเนินงานของกิจการ หนี้สินนั้นถึงกำหนดชำระภายใน 12 เดือน นับจากรอบระยะเวลาการรายงาน หนี้สินหมุนเวียนจะมาในรูปแบบของเจ้าหนี้ เงินกู้ระยะสั้น ตั๋วเงินจ่าย เป็นต้น หนี้สินไม่หมุนเวียน คือหนี้สินที่ถึงกำหนดชำระเกินกว่า 12 เดือน หรือ 1 ปี จะมาในรูปแบบของเงินกู้ระยะยาว หุ้นกู้ และหนี้สินต่างๆ ส่วนของเจ้าของคือส่วนได้เสียคงเหลือในทรัพย์สินของกิจการ หลังจากหักหนี้สินทั้งสิ้นออกแล้ว หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ทุน นั่นเอง ในการเรียนรู้วิชาบัญชีเบื้องต้น นักเรียนจะจำเป็นต้องแยกให้ได้ว่ารายการใดคือสินทรัพย์ของกิจการ รายการใดคือหนี้สินของกิจการ และยังมีเรื่องราวอีกมากมาย ให้นักเรียนได้ติดตาม อย่าลืมติดตามกันนะครับ